Quiet street.
บอกว่าเห็นตั้งแต่ตอนแรก
ค่ะ
Yeah, everyone comes out to say what's happening, what's happening.
แล้วว่า ขี่มอเตอร์ไซค์มา จอดหน้าร้านของเธอ
The
จอดเสร็จเดินเข้าไป
งานฝี
the the children,
ก็ยังสงสัยอยู่เอ๊ะนี่มาซื้อทองหรือว่ามาซื้อ
the
กระทง
กันแน่
babies are uh,
จ้ากระทงค่ะพี่
ถือออกมาชัดละ
screaming about what's happening to daddy, and you know.
แล้วตอนเดินออกมาค่ะได้ทองเสร็จเดินออกมาถือปืนออกมาแบบ
So anyway, so everyone can jump up in you know two minutes,
โจ่งแจ้ง เลยอ่ะ ไม่ได้มีท่าทีจะเก็บจะซ่อนอะไร
and something can happen.
เดิน ผ่านคนไปพร้อมกับปืนเหมือนไม่มีอะไรจะเกิดขึ้นแม่ค้าบอกตอนแรกยังขายข้าว
So so apart from that, I think everything's, I think
ด้วยซ้ำพอเห็นปืนก็เลยกลัวคุยกันต่อไม่ทัน
just life goes on, you know.
รถมาถึงแล้วก็ แบบอารมณ์นี้เลยเจ๊ก็มองตลอดตั้งแต่จอดรถแล้วนะ เออเจ๊เข้าไปเลยนะ เจ๊ก็มองดูพฤติกรรมนะอุ้ย ไอ้คันที่เขาถ่ายรูปเขาก็ถือปืนแล้วไม่เอาดีกว่ามองอย่างเดียวดีกว่าเห็นตอนที่ไปเดินเข้าไปเอาไปเยี่ยวทองแล้วแล้วทีแรกก็จะมองว่ามันจี้หรือมันจะซื้อวะแต่ไม่ใช่แล้วมันถือปืนแล้วล่ะพอมันมันได้ทองเสร็จมันเดินออกมา
Yeah, yeah, yeah,
ปืนเดินไป รถที่มันจอดพร้อมปืนกับกุญแจมันอ่ะทิ้งไว้เลยแต่ตกใจตอนที่มันถือปืนอยู่ข้างในนั้นแล้วมันเดินออกมาเราก็ยังจ้องมันอยู่ถ้าคงไม่ดีเจ๊คงไม่รอดแน่เลย
yeah,
อ่าจริงๆมีประโยคต่อด้วยนะถ้าคนไม่ดีเจ๊คงไม่รอดแน่สงสัยทำประชดชีวิต
yeah.
อ่าเจ๊คาดการณ์อย่างนั้นเลยนะคะ ทีนี้
That's right.
ฟังมา ถึงตรงนี้ท่านผู้ชมคงสงสัยแล้วว่าก่อเหตุไปอย่างไร
I mean, yeah, yeah.
เออก่อเหตุเสร็จทิ้งมอเตอร์ไซค์พร้อมกุญแจอีกต่างหากเป็นมอเตอร์ไซค์ชื่อตัวเอง
So it'll happen. Um,
ท่านรองผู้ บัญชาการตำรวจนครบาลค่ะพัน
it'll happen. It'll happen.
ตำรวจตรีโชคชัยนามวงศ์นะคะท่านบอกว่าตัวผู้ต้องหาคนนี้เนี่ยจริงๆเขามีอาชีพขายไส้กรอกอีสาน
It'll happen until it happens. There was um,
อยู่แถวพุทธมณฑลสายหนึ่งมีรายได้วันหนึ่งประมาณ สามถึงสี่ร้อย บาทแล้วมันไม่พอกับค่าใช้จ่ายตัวภรรยาเขามี
no,
ครอบครัว นะคะมีลูกสามคน
no, she didn't. No, she
ภรรยาเนี่ยทำงานบริษัท
had two shots of, of the Chinese vaccine,
รวมรายได้ กันสองคนแล้วยังไงก็ไม่พอใช้ในครอบครัวลูกสามคนเนี่ย อายุเก้าขวบสิบขวบกับสิบเอ็ดขวบ
and then her work said, okay, we'll go and we'll give you a third shot
อย่างค่าไฟ ค้างมา สาม เดือนละเงินนี่เป็นหมื่นสุดท้าย
and you can have Moderna.
ก็เลยตัดสินใจก่อเหตุ
And so she had that last week, and she ended up with a heart rate of a hundred and sixty
อยากจะเอา สร้อยคอทองคำ ไปให้ภรรยา เพราะว่าที่บ้านไม่มีเงินเหลือแล้ว
because she had a bad, bad reaction to it.
ซึ่งก็ สอดคล้องกันกับที่พนักงานใน ร้านบอกเลยเขาบอกเขา
And so she's had a couple of days at home.
เอาให้เมีย ท่านรองผบชนบอกว่าการก่อเหตุ
So
ไม่ได้เตรียมการมาก่อน
La has got herself booked in for next week for Moderna.
หน้าค่ะเป็นการตัดสินใจก่อเหตุทันทีที่เห็นโอกาส
And so she's,
แต่ถามอีกนะ
she's all worried that
ไม่ได้ เตรียมการมาก่อนหน้าแต่ก็
she's gonna get the same thing her daughter had.
ยิงนะ
So,
ตำรวจบอกว่าปืนอ่ะเขา พกติดตัวอยู่ตลอดเวลาอยู่
but we can't,
แล้วส่วนมอเตอร์ไซค์เนี่
we can't open the shop up to have, um,
ย เขาบอกเขาอ้างค่ะว่าทิ้งเอาไว้เพื่อให้ตำรวจตามมาจับตัวได้
you know, have lots of customers in.
ง่ายๆเออแปลก
I mean,
จริงๆ
with this Lantern Festival, there's quite a few more foreigners in town lately. So, but it's not gonna happen until people got enough people vaccinated. And the foreigners to get into the country uh, have to be vaccinated. The foreigners that live
จ้า เสร็จแล้ว ฝีมือทำเองค่ะอันนี้ติ๋มทำเองจ้ะ กระทงอันนี้ซื้อมาจ้ะ สามอันห้าสิบอันนี้ซื้อนะคะเป็นเทียนเนาะจ้ะ ต่อจากที่ติ๋มถ่ายที่ตรงนู้นนะคะ ก็ขอถ่ายคลิปแล้วก็อุดหนุน ตอนที่ติ๋มซื้อนั่นคือไม่มีคนจ้ะ ก็ ประมาณนี้ค่ะ เพื่อสะเดาะเคราะห์
ไปเพื่อนกับอ๋อ
สวยงามไอ้เสร็จแล้วสำเร็จแล้วจ้า สวยไหมสวยไหมงาน handmade yes พอแล้ว นี่เดี๋ยวค่อยมาดูกันต่อเนาะจ้ะ ค่ะ วันนี้มา ลอยกระทงนะคะ ค่ะเดินไปเนาะจ้ะเนาะ เป็นระยะห่างนะคะ แต่ก่อนนี้คนเยอะมากค่ะ ปีนี้เงียบ ฮัลโหล ฮัลโหล มืดจังเลย สวยมาก อ่าฮะ นี่ลอยกระทงจ้า นี่ มาลอยกระทงกันจ้า สามคนพี่น้อง เรียงตามลำดับ <laughs> นะคะ เดี๋ยวเอาให้ดูนะคะ ตรงนี้ แต่ก่อนนี้คนเยอะจ้ะ แต่ปีนี้ ก็จะมืดเนาะจ้ะเนาะ แคฟูนะ โอเค
หันมาถ่ายรูป
ถ่ายรูปกะ นี่ก็ แล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้ว กระทงไม่ได้หลงทาง <laughs> ไปแล้ว นะคะ ค่ะเว้นระยะห่างนะคะ เริ่มแล้ว ค่ะ สวยงาม ทำเองจ้าทุกท่านเพื่อนๆจ้า อันนั้นของน้องค่ะน่ะ เจ้า ไปแล้ว แสงแสงสว่างรุ่งเลยเลยอ่ะ วันเดือนเพ็ญ โอ้โอ้คว่ำคว่ำคว่ำ คว่ำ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 โอ้ย ใช่ จ้ะเดี๋ยวเราไปดูกันที่อื่น เจ้า แล้วเราเอาเทียนมาไหม นี่หลอกอยู่นี่ หลอกพระพุทธเจ้า สวยค่ะ อันนี้มาลอยกระทงค่ะพี่ๆเพื่อนๆจ๋า ปล่อยลอยกระทงเสร็จแล้วก็มาจุด ประทีปนะจ๊ะ นี่แหละค่ะด้านในนะคะ ประเพณีทางเหนือก็จะทำกันอย่างนี้เนาะค่ะเนาะ ก็ได้เก็บภาพบรรยากาศมาฝากพี่ๆเพื่อนๆเนาะค่ะเนาะ วัดชัยมงคลค่ะ
ผ่านท้องมาลงมาเสงมาแม่มาแม่วอกละกาจอกุลนะครับอาถึงสิบสองราศีกันเป็นกันที่สิบสามนะครับเนาะ ฉะนั้นก็ขอเชิญศรัทธาพ่อแม่พี่น้องที่ แต่เจ้าเขาก็ได้ขึ้นมา
นะคะเนาะ
ฟังผู้เจ้าเตะมาสืบชะตาโหราชะตาของเขาก็ขอเชิญนะครับอาขึ้นมาวงพระวิหารได้นะครับ
สวยงามค่ะ คนไม่เยอะเหมือนเหมือนทุกปีค่ะ
เป็นการสุดท้ายการสุดท้ายนี้อาจารย์ปีชาพยาปโล
ค่ะ
ครับหรือว่าอาจารย์แปลของเราจะเป็นองค์เตะนะครับดังนั้นก็ขอเชิญศรัทธาพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่ต้องการจะสืบโหราชะตาปีเกิดเขาขึ้นมาฟ้องกันได้เลยนะครับเนาะเพราะว่าวันนี้ได้เวลาแล้วก็ประกอบสี่ทุ่มปลายแล้วครับ
ค่ะ
มันเวลานี้มันจะเมื่อน้อย
นะคะ
แล้วก็เราจะมีการเทศ
นะคะพี่ฟิวมันเพื่อนจ๋ามาลอยกระทงนะคะขอ
เทศหลวง
หมดข้อหมดโศกแล้วจ้ะเนาะ หมดโรคหมดภัย ให้ทุกคนอยู่เย็นเป็นสุขสุขภาพแข็งแรงกันทุกคนนะคะโอเคค่ะคลิปนี้ก็พอแค่นี้นะคะเนาะ
ครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะคะเนาะ
ผู้เจ้าตนใดเทศ ธรรมานิสงส์นะครับนิมนต์เนาะ
โอเคค่ะคลิปนี้พอแค่นี้นะคะบ๊ายบายค่ะ
มาลายเก้ามาลายปลายคาถาปันปัน